สวัสดีครับ วันนี้ป้าโอ ทำกับข้าวครับ เชฟโอ นี่คือเมนูอะไรครับป้าโอ
ผัด ครับ ครับ
อ๋อผัดคะน้าใส่หมู
ฮะ เอาเหรอ ก็มีมันอยู่ไหนอ่ะ ไม่สุกแป๊บนึงลูก ไปทำดูทำกินดู ใกล้สุกแล้ว กินได้ป่ะเนาะวันนี้
สีสันก็น่ากินหรือเปล่า
ได้อยู่ดิ
จ้ามา
ครับ โอเค ครับ
นะครับดู ดูคนทำครับ สุกแล้ว
พริกมันน้อยไปคาดว่า
ไม่มันจะเผ็ดสี่เมตรพอ พระเอกของเราครับคะน้า อาการออกแล้ว
เอาน้ำเยอะไหม หรือไม่เอาน้ำ หรือจะเอาแห้งๆน้ำนิดนึง
แล้วแต่คนทำ
ใส่เพื่อ มันมีขวดเล็ก
เพื่อนๆแซ่บหรือเปล่า
หมด หมดดิ หมดก็ตามสไตล์
สมน้ำนิดหน่อยหนึ่งเดียวพยายามอะ เท
เรียบร้อย
อะ
ยุคหมูแพงครับกินผักแล้วก็
เทเยอะหน่อยใส่หมูนิดหน่อยหนึ่ง พอแล้วพอแล้ว มันจะเค็ม
อ๋อหมกเค็มดอก
แค่นั้นก็เค็มอยู่แล้ว
โอ้ฟ้าฟ้าเขียวว่ามีไหม อือฮึ
อืม
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆ
มีหมกเข้าเลย
สีสันก็น่ากินเลยป่ะ ใส่น้ำตาลหรือยัง
ยัง เอาผักใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
นี่มีเค็มทั้งนั้นเลยดูดิลงไปเนี่ย
ยังไม่ถึงเค็มรอ ยังไม่ถึงเค็มดิ
ชิมซะก่อนเถอะ ฝีมือ เชฟโอ
ชิม หวาน เผ็ด
แล้วใส่ทำไมน้ำตาลสองช้อน
ชิมบ่
เมื่อกี้ขอชิมก่อน
ได้อยู่
อืม
ข้าวบ่
โอเค
เข้าเนื้อแล้วข้าวผัก
พอแล้วพอแล้ว สีสันน่ากินนะฮะเพื่อนๆผัดคะน้า เป็นผักที่แม่กี้ชอบ แกงคะน้าอร่อยอร่อยนะครับเพื่อนๆนี่ครับคะน้าใส่หมูโน
ดีวันนี้
ลองมาดูหน้าตา ปิดเลย หลังออกจากเตา เชฟโอ ถามว่าไปเปิดร้านอาหารได้ไหม คำตอบคือไม่
เปิดได้ แต่คนกินน่ะกินได้บ่ คำหนัก
<laughs> อืม นะครับเพื่อนๆ เมนู ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ